สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลบ่าวสองลูกเขานำผล การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้วานนี้ ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2566 วานนี้ กัปตันชมพู่ IBK เป็นทีมเยือน Rs sparks เมกาวตี สู้กันอย่างดุเดือดครับตลอดทั้ง 5 เซต สู้กันเกมยาว ผลปรากฏว่า กัปตันชมพู่ สามารถเอาชนะเมกาวตีได้ Rs sparks พ่ายไป 2-3 เซต ด้วยสกอร์ 25-14 25-17 Rs sparks ชนะไปก่อน 2 เซต 3 เซตท้าย IBK ชมพู่กลับมาชนะ 19-25 18-25 และเซตสุดท้ายเอาชนะ 15-11 ผลสรุปการแข่งขัน Rs sparks เทจอนของเมกาวตีพ่ายไป 2-3 เซต ชมพู่เอาชนะ แต่ผลคะแนนในครั้งนี้ลำดับที่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง เมกาวตียังได้ที่ 4 ชมพู่ลำดับที่ 5 ก็ต้องสู้ให้กำลังใจสาวๆกันต่อไป เพื่อที่จะเอาไปเล่นในรอบต่อไปได้นะครับ พาทีมไปเล่นในรอบต่อไปให้ได้ เป็นกำลังใจให้เธอนะครับ ติดตามชมติดตามเชียร์สาวไทยที่ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ ผมจะนำมาเล่าสู่ฟัง ผลการแข่งขันมาเล่าสู่ฟัง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ